ตอนนี้เราอยู่กันที่อุดรธานี
คุณนายโพท่า คุณหมาโพท่า แล้วตอนนี้นะคะ ปิงก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเลยคือ ปิงอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวทางภาคอีสานมากๆเลยอ่ะทุกคนคือปิงมาอยู่หลายครั้งแล้ว แล้วปิงก็รู้สึกว่ามันสวยกว่าที่ทุกคนคิดนะ คือมันมีอะไรสวยๆที่อยากให้ทุกคนอ่ะมาดูจริงๆจากใจเลย
ขวัญงูเลื้อยผ่านหน้ารถเมื่อกี้
จริงปะเนี่ย
จริง ผ่านอย่างนี้เลยอะ
ซื้อเลขเราไง <laughs> ซื้อรถเราเลยหลิงเจ๊หลิงเอาไปซื้อ เห็นงูจะได้โชคนะ วันนี้นะคะ ปิงจะพาทุกคนไป
บุกป่าลงห้วยขึ้นน้ำตกลงภูเขาเที่ยวสวนดอกไม้นั่งรถอีแตนปิงจะทำทุกอย่างที่พาทุกคนไปทำได้เลยอะ
บัว <laughs> ปิงพาไปจริงๆ และในการเดินทางที่แสนพิเศษเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะคะ กับบริษัท 788travel.com ค่ะตบมือค่ะ <laughs> ถ้าใครนะคะกำลังมาเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็คือติดต่อได้เลยนะคะที่ Line แอดนะคะ 788travel.com ค่ารถเนี่ยคือเริ่มต้นแค่ 699 บาทเท่านั้น แล้วก็รถเป็นรุ่นที่ใหม่ สะอาดขับดีรับประกันแน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้นะทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วที่หมู่บ้านเขาคีรีวงกตแล้วก็จะนั่งรถอีแตนนะคะ เข้าไปสู่ความเวิ้งว้างนันไกลโพ้น
ไกลไป
ออกไกลไป
ไกลไป
เข้าไปเดินลุยน้ำเข้าป่ากินข้าวกลางป่ากินในกระบอกน่าจะลำบาก รอเล่นระหว่างการเดินทางนะคะ จากในเมืองเข้ามาถึงที่เนี่ย คือค่อนข้างไกลเลยทุกคน 200 กว่าโล ใช้เวลาขับประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ให้ทุกคนน่ะ คือ เติมน้ำมันมาให้เต็มถังนะคะ นี่เขาเรียกเราหรือเปล่าเนี่ย อ๋อโอเคเขาไม่ได้เรียกเรา
ไม่ใช่
พอมาถึงนะทุกคนให้ทุกคนแบบซื้อน้ำซื้ออะไรเขาจะมีแบบตัวกาแฟให้ซื้อกัน
ไปกาแฟสด
กาแฟดังของเขาเลยชื่อว่านายูงใช่ไหม
ใช่
ใช่แหละเขาไม่ตอบปิงละ
ใช่แหละ <laughs> ใช่
<laughs> ซึ่งปิงมากับ กลุ่มท่องเที่ยวของผู้ใหญ่นลินนะคะ เดี๋ยวปิงจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ก็โทรมาติดต่อกันได้เลย
อืม
อ๋อเจลิงมีของเล่นด้วย
มันจะต้อง หยิบอ่ะ
นานนานนาน นี่กล้องฟิล์มของเนสกาแฟนะคะ ซื้อมาตอนมันลดราคาที่โลตัส
แต่แกก็มี
ตานานของคิดแคทลดราคาเหมือนกันแต่นี้ที่เซเว่นแล้ว
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเพราะจะมี
โอ้โห เยอะจัดเลยมึงมากี่วันเนี่ยอันนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวพอปิงถ่าย อันนี้มันเป็นกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้ง แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนฟิล์มได้ เดี๋ยวปิงจะถ่ายนะคะจากกล้องอันนี้แล้วปิงก็จะขึ้นรูปให้ดูว่ามันถ่ายเป็นยังไงเผื่อใครที่สนใจก็จะได้ไปตามซื้อกันได้นะคะ เจ๊ลิงอีกนิดนึงเป็นก็ตกน้ำแล้วเนี่ย อะโย อุ้ยอย่างใกล้ อะไรอ่ะปลาเหรอ อ๋อ เจ๊ไปอยู่ทางนี้อ๋อหนูพักกางเกงก่อน โอ้เย็นเจี๊ยบเลย ไม่ว่าคุณจะขับรถมาแล้วกี่ร้อยโล ไม่เป็นไรขึ้นรถอีแตน หลับ
ก็มันโยกเนี่ย
ไอ้หลิงนั่งนี้เลย
โอ้น่ากินจัง
อุ้ยแล้วพี่ก็อุ่นในกระบอกไม้ไผ่เหรอคะ
ครับครับ
ข้าวเหนียว ว้าว
ทานให้อิ่มนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไอ้นี่เอากลับบ้านได้ไหม
ไก่ย่างก็ขอเพิ่มได้นะครับผม
โอ้ขอบคุณ
อ๋อเหรอคะ
ตำหมดก็ขอเพิ่มได้
ค่ะ อ๋อกินแบบบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
แบบบุฟเฟ่ต์ไอ้นี่มันเอากลับบ้านได้ไหมคะ
ข้าวเหนียวหมดก็ ได้ครับ
ขอเพิ่มได้ด้วย
โอ้
จริง
โหมัน
เริ่ม battle
สุดยอด
โอ้ปีกไก่ที่เธอชอบเลย
อืม
เติมได้ไม่อั้นเขาบอก
ไม่อั้น
อุ้ยปลาน่ากินมาก
ถ้าตรงเนี้ยไม่อั้น
จกขึ้นมาค่ะ อุ้ยร้อนอ่ะ
อาปิง
อุ้ยร้อนอ่ะ
เนี่ย
อร่อยอ่ะ แต่ส้มตำในอีสานเนี่ย ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อย ไม่ว่าจะกินตรงไหน อร่อยหมด
ร้อนอ่ะ
ร้านไหน อร่อยหมด ไม่เข้าใจ นี่คือสิ่งที่ไม่เข้าใจ
เออของหวานขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณ
ค่ะ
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 แตงโมด้วย
แตงโมตบท้ายไปอีกหนึ่ง
เอาตำไทยไหมครับผม
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เฮ้ย
คุณพี่เขาน่ารักมากเลยปิงก็นั่งคุยกับพี่อยู่นะ
ยิ้มเลย
พี่คะเขาเก็บหินไปทำอะไรเหรอคะพี่คะ
เขาเก็บไอ้กิ่งนั่นคืออะไรคะ
อืม
ที่ไม่เห็นอะ
เอาไปสร้างบ้าน
ไอ้ที่คนๆหน้านั้นนึกว่าทำไม้กวาด
ใช่
คนนั้นมาทำไมป่า
ขนเอาไปทำไม้กวาด
เหรอ
เป็นเห็นแล้วเขาบอกเอาไปสร้างบ้าน
เหมือนมีไกด์ส่วนตัว
อ๋อหินไป
ไปถม
น่ารักอ่ะ
สร้างบ้าน
ไปถมที่อะไร
ที่นี่น่ารักเนาะ เขาแบบมาเที่ยวเหมือนกับเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหมู่บ้านอ่ะเนาะแล้วทำกันเองอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นวิถีชาวบ้าน
เออ โอ้ยไก่ร้อน
เหรอเขาเรียกว่าวิถีชาวบ้านได้ไหม
อืม
อืม น่ารักอ่ะ
มันทุกอย่างอร่อยมากเลยอะ
เขามีจำกัดจำนวนต่อวันเนาะ
มีค่ะ
ต้องจองนะทุกคน อร่อย
จองไม่มาเขาจะหมายหัวกับเบอร์โทรไว้
เออ ใช่ จองแล้วห้ามยกเลิกนะ มาเหอะ แนะนำให้มา อร่อย บรรยากาศดี คุณไกด์ก็น่ารักมาก กระโดดน้ำเล่นปิงก็ถามเขานะว่า แบบน้องมาแบบอย่างนี้ตลอดไหม ทั้งวัน เขาบอก ทั้งวัน คือไกด์คึกเป็นพิเศษ
เขาเป็น เขาเป็นเพื่อนกันกับรถคันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่เห็นไปหา
แต่ทุกตัวเนี่ยเป็นเพื่อนกัน แล้วทุกตัวตอนแรกมันอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะกระจายตัวกันไปคนละคัน โอ้ เป็นไกด์ที่ดี น่าให้เงินเดือน
คือต้องเอาบัตรแขวนให้มัน บัตรไอ้เนี่ยพนักงาน
<laughs> บัตรพนักงาน
อืม
เป็นไกด์คีรีวงกต
ทำไมอันนี้มัน
เห็นตอนมันวิ่งลัดบ้านคนแล้วมันมีหมาเห่าไหมมันวิ่ง มันจะไปแอบอยู่ต้นยาง
เออ
อืมเขาฉลาด
มันรู้ทางเลยนะ ถ้าเราหลงนี่มันน่าจะพาเราออกได้อะ
ฉลาดมากมันก็มองดู มีหมาตามไหม
เออ มันมีบ้านแล้วมีหมาอะไรใช่ไหมมันก็วิ่งอ้อมมาดักอยู่ข้างหน้า
อืม อืม
เอ้า เจอกันอีกแล้ว อ๋อ ที่เขาให้ซื้อตอนแรกที่มาถึงอ่ะ ให้ซื้อน้ำขึ้นมาเอง
อืม
คือเขามีแค่น้ำเปล่าให้กิน
อืม
อืม
กับน้ำแข็งแต่กินอะไรให้ซื้อขึ้นมาเอง
อืม
อันนี้สำคัญ
จะบอกแล้วว่าน้ำเปล่าอร่อยเพราะว่า
เอากระบอกเทใส่ถ้วย
มันเหมือนมีกลิ่นกระบอกไม้ไผ่หอม
อืม
อืมหอม
โอเค
หน้าแม่โคตรมี inner อยากให้ทุกคนเห็นเลย
เหรอมันหอมมาก
อ่ะแม่ทำไหมฮะแม่พูดเรื่องกระบอกน้ำเมื่อกี้มาดิ
อะไรเหรอ เหรอโอ้ยมันเหมือนมีกลิ่นไม้ไผ่
เออหาไม่พูด
หอม
หน้าโคตรจริงจัง
หอม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Killer Cop Plaza นะคะทุกคนปิงไม่แน่ใจนะว่าปิงอ่านถูกไหมตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับ KFC ที่อยู่ตรงข้ามกับ Center Point ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เข้ามาได้เลยข้างในจะเป็นวิวแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ คือน่ารักมากแต่งตัวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ อุดรน่ะมีที่แบบนี้หลายที่มากเลยนะทุกคนนอกจากญี่ปุ่นน่ะก็ยังมีที่เป็นแบบแต่งออกแนวจีนๆด้วยนะคะ ที่ศาลเจ้าปู่ย่าถ้าใครอยากแบบใส่กี่เพ้าอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เช่า ก็ไปได้เลยที่ศาลเจ้าปู่ย่านะคะ เดี๋ยวปิงจะเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆนะ นี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะคะ ทุกคนคือสวยมากคือเป็นมุมหาทำสุดๆไอ้ตึกเหลืองๆอันเนี้ยคือเดี๋ยวปิงจะแปะรูปให้ดูว่ามันสวย แล้วก็นอกจากมุมนี้นะคะ ทุกคนตรงเนี้ยคือหนองประจักษ์นะคะ จะมีน้องเป็ดกุ๊กกุ๊กอยู่ตรงนู้น ทุกคนก็สามารถมาถ่ายตรงนี้ได้เลย มาทีเดียวได้ทั้งสองที่แน่ถ่ายรูปจุ๊บๆเงี้ยงูอย่างเงี้ยตรงเป็ด <laughs> อยู่ไหนเนี่ย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วที่สวนตาเสือค่ะ โอ้โห ดู งานเชียงใหม่หนึ่งมีสวนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นต้นทานตะวันด้วยนะทุกคนแล้วก็เป็นต้นอย่างเงี้ยเหมือนเชียงใหม่เลยดูดิ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วย <laughs> อันนี้นะคะปิงมาตอนประมาณ 4:30 ถึง 5 โมงนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว แต่ว่ายังมีสายให้ถ่ายรูปอยู่นะคะ ทุกคนคือเส้นทางการมาเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับพวกสวนห้วยสำราญเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ข้างในเข้ามานะคะ ตอนที่ปิงมาเนี่ยปิงมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วส่วนตรงนั้นน่ะคือเขาไถออกจะปลูกใหม่นะคะ ก็เลยมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็เลยแวะมาได้ที่เดียวเองเสียดายมาก แต่สวยเหมือนกันเลย ไหนเจ๊หลิงยิ้มสิ นี่สวยไหมทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิงด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวอุดรกันเยอะๆนะคะ บาย